ทีนี้มาดูทางพรรคฝ่ายค้านกันบ้าง เพื่อไทยคุณผู้ชม เพื่อไทยออกมาซัดกลับหนักๆนะคะ มาพูดถึงรัฐบาล เรื่องของรัฐบาลเนี่ยอยู่ยาวมา 8 ปี แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ นายปลอดประสพสุรัสวีนะคะ ประธานด้านนโยบายปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้านการจัดการน้ำพรรคเพื่อไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปี 2565 ภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีตำแหน่งตอนนี้เป็นรักษานะคะ รักษาการนายกรัฐมนตรี บริหารประเทศมาแล้ว 8 ปีทำให้ประเทศเนี่ยตกอยู่ในสภาพยิ่งแก้น้ำยิ่งท่วม สาเหตุเป็นเพราะอะไรมีการเขียนระบุไว้นะคะ 1. กรมทางหลวงชนบท เน้นสร้างถนนให้สูงขึ้น เพื่อหนีน้ำทำให้ถนนเนี่ยกลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำป้องกันไม่ให้น้ำท่วมข้างล่าง แต่ด้านบนเนี่ยท่วมหมด เป็นการมองเพียงมิติวิศวกรรมไม่ได้มองเรื่องของการระบายน้ำยังมีไปพูดถึงเรื่องของกรมโยธาธิการแล้วก็ผังเมือง เรื่องของฝ่ายทหารที่มีการขยันขุดลอกคลอง และก็เรื่องต่างๆด้วย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ทางด้านของประธานนโยบายปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้านการจัดการน้ำพรรคเพื่อไทย ดร.ปลอดประสพออกมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อวาน ท่านรองนายกประวิตร ในฐานะที่ท่านดูเรื่องน้ำดูเรื่อง การเตือนภัยนะฮะ ออกมาให้สัมภาษณ์ ที่ประจินนะครับ บอกว่า ปีนี้น้ำไม่ท่วมแน่ นะครับ ซึ่งผมก็ดีใจนะครับ แล้วก็ภาวนาขอให้เป็นอย่างที่คุณประวิตรพูด นะฮะก็แล้วกันนะครับ วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็มอบให้ผม มาคุยให้ท่านฟังนะครับ ว่า หน้าตาแนวโน้มเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ กับสองเนี่ย ข้อบกพร่องนะครับณวินาทีเนี้ยนะครับมันมีอะไรนะฮะอยากจะเรียนว่า ตอนนี้ท่านเป็นรัฐบาลนะครับ ยังไม่ถึงเลือกตั้งนะฮะอะไรที่พรรคเพื่อไทยจะช่วยเหลือ ให้คำแนะนำนะฮะ แต่ก็สุดกับท่านจะฟังหรือไม่ฟังนะครับแล้วเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเราก็อยากจะให้ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่เลือกตั้งแล้วนะครับ ผมก็จะไม่พูดพรรคเพื่อไทยก็จะไม่พูดเพราะกลัวท่าน ก๊อปปี้เอาไปหาเสียงนะครับแต่วันนี้จะพูดนะครับพูดด้วยความหวังดีจริงๆนะฮะและหวังว่า ท่านประวิตรผู้น่ารักนะครับ จะฟังนะครับเพราะว่า ว่า
เนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยเองอยากจะให้มีการเข้ามาแก้ไขปัญหาจัดการเรื่องของน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าหากการประเมินวันนี้นะคะแม้สถานการณ์เนี่ยไม่น่ากังวลเหมือนปี 2554 แต่การที่พายุมาช้ากลับเป็นสัญญาณอันตรายมากกว่าเดิมสถิติและธรรมชาติไม่เคยโกหกใครจึงขอให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเตรียมรับมืออย่าชะล่าใจควรที่จะวางแผนเตรียมการรับมือเพื่อความปลอดภัยของชีวิตประชาชนหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยจะไม่ท่วมไม่แล้งประชาชนไทยจะต้องมีกินนะคะมีน้ำกินน้ำใช้ไม่ขาดแคลนนั่นเองค่ะ ทีนี้ยังมีการพูดถึงด้วยนะคะว่าในวันที่ 3 กันยายน 2565 เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยทางด้านของสสกทมรวมทั้งว่าที่ผู้สมัครสสและสกของพรรคเพื่อไทยที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนเขาก็จะร่วมกันเฝ้าจับตาประสานการความร่วมมือเตรียมความพร้อมรับมือกันอย่างใกล้ชิดโดยจะดำเนินการลอกท่อระบายน้ำเองในบางเขตวันที่ 3 กันยานะคุณผู้ชมวันที่ 3 กันยายน ลอกท่อเองในพื้นที่นะคะ บางเขตเท่านั้นแต่เพื่อที่จะอะไรคะเพื่อที่จะเปิดทางรอน้ำที่อาจจะไหลเข้าสู่ระบบการระบายน้ำในกทมแล้วก็ลดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนพร้อมกับนะคะจะมีการส่งมอบงานสรุปการศึกษาโครงการการศึกษาและพัฒนาเมืองฝั่งตะวันออกของกรุงเทพให้กับรัฐบาลด้วยเพื่อที่จะทำการศึกษาการบริหารจัดการน้ำในกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกมี 6 เขตค่ะมีทั้งหมด 6 เขตนะคะคลองสามวาคันนายาวมีนบุรีลาดกระบังสะพานสูงและหนองจอกนะคะและหนองจอกซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางฝากฝั่งของสสกทมรวมทั้งว่าที่ผู้สมัครสสและสกของพรรคเพื่อไทยเองเขาจะลงพื้นที่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเรื่องปัญหาน้ำเนี่ยเรียกว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งสิ่งนะคะที่ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าประชาชนเองก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะจากสถานการณ์นี้นั่นเองทีนี้มาดูนะคะยังคงอยู่ที่พรรคเพื่อไทยค่ะพรรคเพื่อไทยวันนี้นะคะช่วงสายๆ 11 นาฬิกา คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์การอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะพูดถึงเรื่องของค่าไฟคุณผู้ชมค่าไฟพอพูดถึงค่าไฟโอ้โหทุกคนรู้สึกว่าได้รับผลกระทบทุกบ้านทุกครัวเรือนจริงๆโดยทางด้านของคุณจิรายุเนี่ยบอกว่าทางด้านของกรรมาธิการได้มีการพิจารณากรณีต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นแล้วก็แนวโน้มที่รัฐบาลจะผลักภาระที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลไปให้กับประชาชน ด้วยการขึ้นค่าไฟ ซึ่งคาดว่าจะสูงขึ้นถึง 5 บาทต่อหน่วย ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้แน่นอน ถือเป็นความห่วยแตกในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ทั้งนี้กรรมาธิการนะคะส่วนใหญ่มีความเห็นว่าหากรัฐบาลยังทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนะกรรมเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่คนไทยทั้งประเทศ นายจิรายุบอกว่าตัวเองเนี่ยขอให้รักษาการนายกรัฐมนตรี เร่งที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาวาระเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่ง ขอให้ยกเลิกการกู้เงิน เพื่อมาชดเชยให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งก็กู้ไปแล้ว 1. แสนนะคะ 1.1 แสนล้านบาท แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขอกู้เพิ่มอีกด้วย เนื่องจากสถานการณ์พลังงานของประเทศแล้วก็โลกเนี่ยกำลังเข้าสู่โหมดราคาสูงในช่วงหน้าหนาวส่วนข้อที่2เนี่ยขอให้ยกเลิกหรือว่าทบทวนการรับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนที่ไปลงทุนในประเทศลาวจำนวน 3,800 เมกะวัตต์ที่จะเริ่มขึ้นในปี 2570 เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจและก็ความต้องการใช้ไฟเนี่ยถดถอยลงอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่วนข้อที่3นะคะคุณผู้ชม ให้รัฐบาลเองยกเลิกหรือว่าชะลอการจ่ายค่าความพร้อมของโรงงานผลิตไฟฟ้าเอกชน ที่ตอนนี้รัฐบาลเองต้องแบกรับภาระปีละแสนล้านบาท หรือขอให้ชะลอการจ่ายโดยเร่งนะคะนำเข้าสู่มติที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีเป็นวาระเร่งด่วนนั่นเองค่ะ และ 4 นะให้เร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างบริษัทเชฟรอนและโททาน กรณีแท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติในทะเลที่ไม่สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้อย่างเต็มกำลังทำให้ตอนนี้รัฐบาลเองนะคะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศที่มีราคาสูงเกินจริงมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าในขณะนี้นั่นเอง ซึ่งขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมหากรัฐบาลเนี่ยยังคงเพิกเฉยนะคะปล่อยให้ข้าวของแพงราคาค่าไฟก็จะพุ่งสูงแบบไม่หยุดก็ขอให้ประชาชนเนี่ยจดจำผลงานของรัฐบาลชุดนี้เลือกตั้งครั้งหน้านะขอให้นึกถึงคนในรัฐบาลนี้ที่ทำให้เจ๊งทั้งแผ่นดินโอ้โหเรียกว่าฟาดกลับหนักๆนะคะสำหรับเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลที่ทางฝากฝั่งของคุณจิรายุห่วงทรัพย์สสกทมพรรคเพื่อไทยออกมาพูดถึงเรื่องของค่าครองชีพ ค่าครองชีพตรงนี้มันมีค่าแฝงมาด้วยนะคุณผู้ชมค่าไฟเนี่ยเพราะว่าพอมันขึ้นราคาทุกๆบ้านทุกๆครัวเรือนเองเขาก็ต้องแบกรับปัญหาตรงนี้นั่นเองนะคะนี่คือเรื่องของค่าไฟคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างค่าไฟเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าประชาชนเองเนี่ยค่าครองชีพต่างๆก็ยังคงสูงอยู่ข้าวของเครื่องใช้ก็พาเหรดขึ้นราคานะคะประชาชนจะอยู่ยังไงการบริหารงานของรัฐบาลเป็นยังไง แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ